ศูนย์คุณธรรมมีภารกิจด้านการส่งเสริมและสนับสนุนคุณธรรมความดีภายใต้บริบทของสังคมไทยรวมถึงการสื่อสารและเผยแพร่องค์ความรู้เพื่อขับเคลื่อนสังคมคุณธรรมให้คนดีมีพื้นที่ยืนความดีมีพื้นที่ในสังคม ตลอดเดือนมีนาคมที่ผ่านมาศูนย์คุณธรรมได้ดำเนินงานเพื่อมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางความรู้และนวัตกรรมการขับเคลื่อนคุณธรรมของสังคมไทยโดยดำเนินกิจกรรมสำคัญดังนี้ หนึ่ง การส่งเสริมและขับเคลื่อนคุณธรรมเชิงพื้นที่ผ่านกระบวนการสมัชชาคุณธรรมระดับจังหวัดและภูมิภาคได้แก่ การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อสร้างความเข้าใจแนวทางการขับเคลื่อนจังหวัดลำพูนจังหวัดคุณธรรมต้นแบบการประชุมหารือแกนนำเครือข่ายทางสังคมเพื่อเตรียมการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมปีที่สามปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้โครงการเสริมหนุนกลไกเครือข่ายทางสังคมเพื่อการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมได้แก่จังหวัดลำปางแพร่หนองคายกาฬสินธุ์ระยองเพื่อเสริมหนุนกลไกเครือข่ายทางสังคมและจัดทำแผนการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมของแต่ละจังหวัด สอง การขับเคลื่อนกระบวนการสมัชชาคุณธรรมระดับชาติโดยดำเนินการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและขับเคลื่อนคุณธรรมเครือข่ายทางสังคมได้แก่ เครือข่ายภาคธุรกิจเอกชนและเครือข่ายภาคประชาสังคมชุมชนและครอบครัวเพื่อกำหนดอำนาจหน้าที่ในการออกแบบแนวทางของคณะกรรมการรวมถึงการคัดเลือกบุคลากร องค์กรและชุมชนต้นแบบคุณธรรม สาม การขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่สองสู่จังหวัดคุณธรรมได้แก่ การประชุมสร้างความเข้าใจแนวทางการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการจังหวัดเชียงใหม่การฝึกอบรมบุคลากร องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางสู่การเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากรเป็นวิทยากรส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดบึงกาฬ การประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนจังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดคุณธรรม สี่ การพัฒนาครอบครัวพลังบวกในสังคมไทยได้แก่ การจัดอบรมพัฒนาศักยภาพกลไกแกนนำพลังบวกระดับภูมิภาคกลุ่มภาคกลางและพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือภายใต้โครงการพัฒนาครอบครัวพลังบวกในสังคมไทยระหว่างศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของพี่เลี้ยงที่ปรึกษาโดยเน้นกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมและวางแผนการปฏิบัติการจริงร่วมกันในการที่จะพัฒนาความเข้มแข็งของครอบครัวและชุมชน พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ภายใต้โครงการพัฒนาครอบครัวพลังบวกในสังคมไทย ระหว่างศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน กระทรวงวัฒนธรรม และกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยมีนายประสบเรืองเงิน ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายอนุกูลปีบแก้ว ปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดลทรีปาตี ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม เป็นผู้แทนหน่วยงานร่วมลงนาม ห้า การส่งเสริมการพัฒนาองค์กรเครือข่ายทางสังคม ด้วยมาตรฐานคุณธรรม ได้แก่ การอบรมให้ความรู้ เพื่อยกระดับการพัฒนาคุณธรรมขององค์กรให้เป็นไปตามมาตรฐาน และเพื่อให้กระบวนการส่งเสริมมาตรฐานองค์กรคุณธรรม การอบรมโค้ชคุณธรรมรุ่นที่ห้า ปรับบทบาทครูสอน สู่ครูโค้ช เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการ กระบวนการ และเครื่องมือสำคัญของการโค้ช การอบรมฝึกปฏิบัติการ เยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้คุณธรรม เพื่อทำความเข้าใจหลักเกณฑ์การประเมินแหล่งเรียนรู้คุณธรรม หก ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม ได้รับเชิญเป็นวิทยากรและสื่อมวลชนสัมภาษณ์ ต่อสถานการณ์คุณธรรมในสังคมไทย และสถานการณ์ต่างๆทางสังคมดังนี้ วิทยากรบรรยายได้แก่ หัวข้อ Performance with Integrity ในโครงการรณรงค์ส่งเสริมจิตสำนึก และเสริมสร้างเครือข่ายคุณธรรม จริยธรรม และวินัยข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐ จัดโดยสำนักงานกพเวที Raising Humanity เลี้ยงเด็กให้มีหัวใจด้วยทักษะมนุษย์ในยุค เอ ไอ ในงาน Alpha Skill Summit สองพันยี่สิบห้า หัวข้อจิตวิทยาเชิงบวกในการดูแลเด็กก่อนวัยรุ่น จัดโดยโรงเรียนราชินี หัวข้อรู้ตัวเรารู้คุณค่าสู่การให้สังคม ในโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ คิดดีโปรเจกต์ จัดโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน และมูลนิธิลมหายใจของแผ่นดิน หัวข้อคุณธรรมท่ามกลางโลกพลิกผัน และเครดิตคุณธรรม จัดโดยกรมราชทัณฑ์ การพัฒนาทักษะ อี เอฟ เพื่อสร้างการเรียนรู้เท่าทันพนันออนไลน์ให้กับนักเรียน จัดโดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสสส คุณธรรมจริยธรรมในองค์กร ขับเคลื่อนสสวท สู่อนาคต จัดโดยสสวท ปาฐกถาพิเศษหัวข้อ การสร้างเยาวชนให้มีสุขภาวะจิตที่เข้มแข็ง จัดโดยสมาคมสุขภาพจิตแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สื่อมวลชนสัมภาษณ์ได้แก่ รายการข่าวเด่นทันสถานการณ์ ออกอากาศทางช่อง ห้า เอช ดี รายการคิดเพื่อชาติตอน คุณธรรมในโลกยุคใหม่ สร้างสังคมที่แข็งแกร่ง ออกอากาศทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง รายการ Take Off ขับเคลื่อนประเทศไทย บทความใน The Matter ประเด็น การที่เด็กถูกจัดวางให้อยู่ในบทบาทความเป็นผู้นำ และมีอิทธิพลต่ออะไรบางอย่าง